มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า หรือว่า Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสอง
ในโลกแห่งยานยนต์ ความหมายของคำว่า อนาคต หาใช่ช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง ตามนิยามทั่วไปที่พวกเราเข้าใจกันครับ เพราะแม้กระทั่งยานยนต์ในยุคปัจจุบัน ก็ยังมีความล้ำหน้ากว่าผลิตภัณฑ์ประเภทอื่น อย่างเห็นได้ชัด ทั้งด้านรูปลักษณ์ สมรรถนะ และเทคโนโลยี อนาคตของยานยนต์ จึงเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เนื่องจากบรรดาวิศวกร ต่างสร้างสรรค์ นวัตกรรมอันน่าทึ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมทยอยนำเสนอในรูปแบบของ รถแนวคิด รถต้นแบบ ก่อนจะปรับใช้ให้เหมาะกับรถในสายการผลิต ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมก็คือ การเปลี่ยนแปลงขุมกำลัง ในช่วงเวลาเพียง หนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา จากเครื่องยนต์สันดาปภายใน มาสู่ระบบไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และไฟฟ้า ทั้งที่ผลิตจากแบตเตอรี่ ไฮโดรเจน รวมถึงแหล่งพลังงานอื่นๆ เช่นเดียวกับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของระบบช่วยขับอัตโนมัติ จนมีความอัจฉริยะ ใกล้ระดับสูงสุด ซึ่งทั้งหมดนี้ ไม่อาจเป็นจริงได้เลย หากปราศจากการค้นคว้า ทดลองและวิจัยอย่างต่อเนื่อง ในมิติของกาลเวลา อนาคต คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ตรงกันข้ามกับอนาคตของยานยนต์ ซึ่งปรากฏเป็นจริงแล้ว โดยไม่ต้องรอ พบกันในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า ภายใต้แนวคิด ได้เวลา สัมผัสอนาคตครับ It's time. Come touch the future.
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านรองประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า คุณชลัชชัยประพัฒน์พงศ์นะครับ It's time come touch the future อย่างที่คุณชลัชชัยได้บอกไปนะครับว่าคำว่าอนาคตไม่ได้มีความหมายว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับเพราะสำนักงานจัดงานมหกรรมยานยนต์คุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ครับ And here's the chairman of the organizing committee of Thailand International Motor Expo twenty twenty-two คุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ Well, and here is เอาละครับ สามสิบเก้า ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่ง milestone ที่ยิ่งใหญ่กันด้วยนะครับดังนั้นลำดับนี้นะครับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า It's time come touch the future ได้เวลาสัมผัสอนาคตเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ เอาละครับและณเวลานี้งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว And now the thirty-nine Thailand International Motor Expo is declared open officially และลำดับนี้นะครับอยากจะขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับท่านประธานจัดงานและนะครับ And here are names of the exhibitors that come from car manufacturing company, motorcycle manufacturing company, who are here together with us in this thirty-nine Thailand International Motor Expo, which is of course thirty-nine times already in the year two thousand twenty-two. นะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับทุกท่านด้วยนะครับ It's time come touch the future ถึงเวลาสัมผัสอนาคตนะครับได้เวลาที่ความจริงมาปรากฏนะครับในวันนี้อย่างที่ทางด้านของคุณชลัชชัยได้บอกนะครับว่าคำว่าอนาคตไม่ได้มีความหมายถึงสิ่งที่มาไม่ถึงแต่บางทีคือสิ่งที่มีอยู่แล้วพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในภายภาคหน้าด้วยนะครับ Well, as the Deputy Chairman of the Organizing Committee คุณชลัชชัย has already stated, the future does not necessarily mean something has yet to come, but rather something right in front of us, and we bring those future into this Thailand International Motor Expo twenty twenty-two for all of us to experience นะครับณเวลานี้พี่น้องสื่อมวลชนจำนวนมากมายถ่ายภาพอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแต่เวลานี้ก็ใช้เวลาส่วนนี้ในการที่จะนะครับ ถ่ายภาพเก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ เพราะว่าปีนี้นะครับเป็นครั้งที่ สามสิบเก้า แล้วมีความหมายว่าปีหน้าครบ สี่ ทศวรรษพอดี Well, this is the thirty-ninth edition of the Thailand International Motor Expo. That means next year will be the completion of the fourth decades of Thailand International Motor Expo here in Thailand. ซึ่งถือได้ว่าเป็น exhibition นะครับ ซึ่งอยู่เคียงคู่กันกับการเดินหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมาเป็นเวลายาวนานถึง สี่ ทศวรรษ ในฐานะที่ประเทศไทยนั้น เป็นประเทศผู้ผลิตยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ สิบ ของโลกนะครับ Well, over the past forty years, Thailand has been progressing extremely aggressively and to secure the position in the top ten countries in the list of car manufacturing countries already. เอาละครับ เดี๋ยวถ่ายภาพกันนะครับ